รถถังถูกโจมตีแล้วด้านขวามือเพื่อนๆ
เรามีรถถังหุ้มเกราะยกเซตเลยนะคิดเหรอว่าจะชนะ
ขับตามทางไปนะเฮฟวี่อย่าออกนอกเส้นทางล่ะ
โอเคโซเจอร์
รถถังศัตรูเคลื่อนที่มาแล้ว3 คันประจันบานเลย
รถถังคันนี้สุดยอดไปเลย อุ้ยมาติดอะไรเนี่ยอุ้ยออกไปอย่าแย้ง
คิดยังไงกับรถถังคันนี้เหรอสเกล1ดูท่าจะหนักมากเลยนะสเกล2